ซลาตัน อิบราฮิโมวิช ประกาศแขวนสตั๊ดหลังมิลานชนะเฮลลาสเวโรนา3-1 ด้วยวัย 41 ปี สื่อต่างประเทศรายงานข่าวกีฬาวันนี้ว่า "ซลาตัน อิบราฮิโมวิช" กองหน้าทีมชาติสวีเดน ของทีมเอซีมิลาน ประกาศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่า เขาได้ตัดสินใจยุติอาชีพค้าแข้งแล้ว จากรายงานข่าวกีฬาวันนี้ สัญญาของ "ซลาตัน อิบราฮิโมวิช" กับมิลาน จะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนนี้ และไม่มีการต่อสัญญา หลังจากต้องผ่านช่วงฤดูกาลที่เต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บ และทำให้เขาต้องจบอาชีพค้าแข้งด้วยวัย 41 ปี สำหรับ อิบราฮิโมวิช ยิงได้ 93 ประตู จากการลงเล่น 163 นัดที่มิลาน และช่วยให้มิลานคว้าแชมป์เซเรียอาเมื่อปีที่แล้ว และเป็นถ้วยรางวัลในลีกครั้งที่ 2 ของเขากับทีม โดยได้แชมป์เซเรียอา 2 สมัย ครั้งแรกในปี 2010-2011 และครั้งที่ 2 ในปี 2021-2022 โดยเขาทำประตูรวมให้สโมสร และทีมชาติได้ทั้งหมด 561 ประตู ตลอดเส้นทางการค้าแข้ง